นะฮะ เขาบอกงี้ครับว่าคนเรานะฮะก่อนจะตัดสินใจทำอะไรนะที่จะคว้าโอกาสไว้นะครับมันจะมีอยู่2วิ นะครับ วิแรกคือวิกฤต คือถ้าไม่เกิดวิกฤตก็ไม่หาโอกาส มีหลายคนเป็นอย่างนี้นะเหมือนเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังในที่ทำงานผมที่มันเกิดอะอยู่ๆซองขาวมาใครรู้อะ ถูกไหมครับต้องรอให้เกิดวิกฤตอ่อน วิกฤตก่อนแล้วก็ค่อยไปหาโอกาสใช่ไหมแต่วิที่2คือวิสัยทัศน์ครับ นะฮะฉะนั้นนะครับ ขอบคุณครับ ฉะนั้นครับคนเรามันอยู่ที่2วินะครับโอเคทีนี้ถามว่าทำธุรกิจเจอปัญหาไหมเจอ ผมก็คนเริ่มแรกนะก็มันก็เหมือนดูดีนะระดับขั้นความสำเร็จเมื่อกี้ได้ฟังใช่ไหมเดือนแรก manager เดือนที่2 senior manager เดือนที่5 director อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค้างมาอีก9เดือนเดือนที่14ถึงจะเป็น senior นะครับผมก็ทำผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดือนแรก manager อ้าวกูเก่งคือคิดในใจคือเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานก็คิดอย่างนี้จริงๆนะเฮ้ยเราเก่งเว้ยแบบว่ามั่นใจในตัวเองเดือนที่2เป็น senior manager โอเค เดือนที่5เป็น director โอ้ยมันง่ายจัง เดือนที่6นะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวขึ้น regional director ก็ไม่ขึ้นนะก็เป็น director นะครับ เดือนที่7ก็โอ้ยเดือนที่แล้วกำลังย่อเดี๋ยวเดือนนี้จะกระโดดแล้วเดี๋ยวจะ regional director ก็ไม่ขึ้นเดือนต่อมานะโอ้โห ถ้าไม่เป็น regional director นะ เอาขี้มาปาหน้าบ้านเลยก็คิดพูดอย่างนี้เลยนะประกาศเลยนะตอนประกาศเป้าหมายเอาขี้มาเขวี้ยงเลยนะครับเดือนนั้นผมก็เป็น director นะครับ นะก็แล้วทีนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเดือนต่อมานะก็เอาอีกนะถ้าไม่ขึ้นคราวนี้ถ้าไม่ขึ้นนะถ้าไม่ขึ้นนะมากระทืบเลยถ้า downline มากระทืบไปหมดเลยนะครับ downline ก็โอ้โหรอเลย นะ เดือนนั้นผมก็เป็น director นะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมก็ลองมาดูว่าเฮ้ยแล้วมันทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จเพิ่มนะครับ ก็พบว่ามันเป็นอย่างนี้ครับว่าบางทีนะครับเรา ก่อนนั้นเราก็ไปโทษอย่างอื่นไงรู้สึกเอ้ยทีมงานไม่ work เหรอ ที่ประชุมไม่ดีสิ่งแวดล้อมไม่ดีทุกอย่างไม่ดีหมดยกเว้น ตัวเรา กูเป็นดาวฤกษ์ทุกอย่างต้องโคจรรอบตัวกูอะไรอย่างนี้นะฮะก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะแต่วันที่พอเราลองเปลี่ยนความคิดดูนะครับว่าเฮ้ยเราลองไปโคจรรอบอื่นบ้างปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างเขาว่ากันว่าอย่างนี้ครับว่ารูของความสำเร็จมันจะแคบ คนตัวใหญ่มาผ่านไม่ได้ นะครับเราต้องทำตัวเล็กๆนะครับวันนั้นครับผมก็เลยเปลี่ยนแปลงใหม่ นะครับ เรียกว่าเริ่มโอเคเริ่มลุยออกทำงานพื้นฐานด้วยตัวเองอย่างจริงจังใหม่จับมือ downline ทำนะครับจนเดือนที่14นะครับผมก็เป็น Senior Director ได้สำเร็จ นะครับข้าม Regional Director ไปเลย นะครับ ทีนี้ถามว่า หนทางที่ขึ้นมาประสบความสำเร็จเนี่ยมีปัญหามีไหมมี ไม่มีใครหรอกไม่มีปัญหานะครับเจอแบบโอ้โหมีทีมงานนะ10คน20คน30คน40คนแล้วไปเหลือ30 20 30 40 50 40ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันมีหมดนะครับมีจะแม้กระทั่งแบบไม่เหลือใครเลยก็ยังมีเลยนะ นะครับ แบบจัดประชุมกันอยู่4คนอย่างเงี้ยมีแต่คนเก่านะครับแล้วก็แบบไม่มีใครกล้ามาเขาเหงากลัวผีหลอก อะไรเงี้ย หลงเหลงมากเลยนะครับโอ้มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้นะครับผมกับทีมงานนะครับคุณเก่งเอกพลนะฮะก็เป็นทีมงานติดตัวผมเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับแกก็ เป็นคนน่ารักนะแกก็คอยช่วยงานนะครับจัดที่ประชุมจัดโปรเจคเตอร์จัดอะไรให้นะครับจัดเสร็จปุ๊บ แกก็ไปนั่งเศร้าๆผมก็ไป เป็นไรพี่แกบอกเฮ้ยปีเตอร์ทำไมมันไม่ work วะเราทำอะไรกันผิดป่ะวะคือเราก็เป็นทีมงานด้วยกันนะจับมือทำงานด้วยกันนะมันก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ ก็ให้กำลังใจ เอ้ยเขาก็บอกว่ามันไม่มีใครเลยทำไมลุยเต็มที่แล้วมันเราเดินทางผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็บอกไม่รู้ทำไงนะก็เลยต้องปลอบใจเข้าไป ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่วันนี้ไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไร เดิมมันก็ไม่มีใครอยู่แล้ว นะพี่เก่งหันมาจริง ไม่มีอะไรเสียเลยนะฮะก็เป็นอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจกันไปอย่างเงี้ยคือมันดี ธุรกิจนี้นะครับมันเป็นธุรกิจที่แบบว่ามันจะมีแต่คนให้กำลังใจนะครับ